ในภาพของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีการเปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะครับ เราจะต้องเกาะคลื่นลูกนี้ไปให้ได้ คลื่นของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเป็นจุดหักเลี้ยวที่สำคัญจุดหนึ่งของโลกตอนนี้เลยนะครับ ทุกคนเนี่ยมีการเข้ามาคุยกันถึงเรื่องนี้ค่อนข้างมาก เอ ไอ เข้ามาช่วยเราในเรื่องของเวลาที่จะทำงาน สองคือความยุ่งยากวุ่นวายของการทำงานเนี่ยเราทำให้มันง่ายขึ้น แล้วข้อสามก็คือเราจะเปลี่ยนจากตึกหรืองานระบบทั่วไปที่เราเคยคิดว่างานระบบทั่วไปมีแค่น้ำไหลไฟสว่างทางดี เราจะเปลี่ยนมันเป็นตึกอัจฉริยะ คือเป็นตึกที่มีสมองคิดเอง นอกเหนือจาก เอ ไอ แล้วเนี่ยก็มีเรื่องที่concern กับทุกคนในเรื่อง ในตอนนี้ก็คือเรื่องของ อี เอส จี Environmental Social Governance ซึ่งทุกคน จะต้องเปลี่ยนจากคำว่า ควรจะเป็นคำว่าต้องแล้ว เพราะว่าเราจะต้องรักรักธรรมชาติมากขึ้น ไม่งั้นเราจะอยู่ต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นในภาพของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราดูเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ งานนี้มีชื่อว่า The Powerful Day นะครับ ก็จัดที่โรงแรม Royal Cliff ที่ Pavilion Zone วันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้ได้นะครับ
มาร่วมกันสร้างพลังอย่างสร้างสรรค์ ก้าวไปข้างหน้าด้วยความแข็งแกร่ง TEMCA เอ็ม แอนด์ อี Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า พัทยา The Powerful Days